ไม่มีกล้วยหรอวันนี้
ผมมีกล้วยฮะ
เอามาเลยค่ะ คนดู เอส เอ็ม เอส มา
ครับ
ถามว่าใหญ่ไหมชอบเอาไหมคะ
เอาครับเอา
ประมาณห้าสี่หรือห้าหก
เออน่าจะประมาณห้าแปดฮะ
เบ่งกล้ามหน่อยนะคะเบ่งกล้าม
พอมีบ้างระวังจุกนะฮะ
ฮัลโหล
เอ้าสวัสดีจ้า วันนี้อยู่บ้านนะแกชิวๆอยู่ที่คอนโด
แล้วทำไมไม่ออกไปข้างนอกนะคะ
ฝนตกเห็นป้าว่าฝนมันจะตกอ่ะ
แต่ไม่ได้นะเธอต้องมีคอนเทนต์ลงนะวันเนี้ยผู้ชมรอดูผู้ชายอยู่
โอเคนะคะวันนี้ก็ทักทายคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะอย่าลืมค่ะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ YouTube Channel ด้วยคลิกไปเลยคำว่ากระเทยรีวิวนะคะเรามีคลิปใหม่ๆอัปเดตทุกสัปดาห์แน่นอนแต่ว่าอาทิตย์นี้จะมีไหม
มีสิ
เราไม่ได้ออกไปอ่ะ
มีมีมีเราต้องหาเราต้องหา
เฮ้ย ฉันรู้แล้วทำอะไรเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันเห็นเพื่อนฉันมันทำประมาณว่าเออสั่งอาหาร Delivery
อ่า
แล้วมันก็แบบว่าคนส่งอะหล่อมากแล้วมันก็ถ่ายรูปมาอวดฉันว่าคนส่งหล่อวันนี้ลองดูไหมแก
จัดไปค่ะ
สั่งของอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คนส่งแบบหล่อๆมา
ได
ล้องดูอ่ะแต่ว่ากินอะไรวันนี้อยากกินอะไรตากล้อง
อะไรเบาๆวันเนี้ย
กินสลัดนะ
ได้ได้ได้
งั้นเดี๋ยวเรา search หาร้านผลไม้ก่อนร้านที่ส่ง Delivery ด้วยนะคะวิแกฉันเจอร้านนี้ผลไม้เป็นผลไม้นอกด้วยเนาะวิแก น่ากินมากเลยคือในรูปคือน่ากินแล้วอะสตรอเบอรี่พูดสิ
สตรอเบอรี่
บลูเบอรี่
บลูเบอรี่
เดี๋ยวสั่งเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะร้าน Dumbofruit หรือเปล่าคะค่ะคือจะสั่งผลไม้นะคะเอาเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มันหวานแอปเปิ้ลองุ่นไม่มีเม็ดพี่พี่เดี๋ยวก่อนคือเอาพูดตรงๆเลยละกันหนูแบบว่าอยากถ่ายคอนเทนต์แบบพนักงานส่งของหล่อๆแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ช่วยหาพนักงานที่แบบแซ่บๆหุ่นดีๆมาส่งของได้ป้า เออมีเหรอโอเคได้ จัดไปค่ะเดี๋ยวหนู add ไลน์เบอร์นี้เนาะแล้วเดี๋ยวส่ง location ให้นะคะโอเค แก มีด้วยมีด้วย เตียงสั่นเลยอะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคนส่งผลไม้ของเขาเนี่ยจะแซ่บจะน่ารักน่ากินขนาดไหนนะคะโอ้โห บุบบับบุบบับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันโอเคปะไป
ดัมเบิลฟุตมาส่งแล้วครับ
ผลไม้น่ากินมากเลยค่ะ
อ่านี่ผลไม้อยู่ด้านนี้ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ request กับทางร้านไปบอกว่าขอคนส่งแบบแซ่บๆได้เลยอ่ะคุณพี่รบกวนยืนนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
นึกว่าโตโน่มาส่งเปิดหัวได้ไหมคะเปิดหัว อุ้ย เออ คุณพี่ชื่อ
อ่าชื่อแจนครับ
อ๋อชื่อคล้ายๆตากล้องเหมือนกันแจนเหมือนกัน วันนี้สั่งผลไม้มาเป็นผลไม้นอกหมดเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ มีสตรอเบอรี่ กีวี แอปเปิลอะโวคาโด ทับทิม อินเดียก็มีครับผม สดใหม่ใหญ่ทุกอันฮะ ผลไม้ใหญ่ทุกทุกอันที่เอามาครับ
ฉันอยากเอามันมาฟาดปากโบเบโบเบ
อ่า นี่ถือว่าเล็กไปนะฮะ
ไม่มีกล้วยหรอวันเนี้ย
อ่ามีฮะ
อ้ำขออนุญาตทางดัมโบ้ฟูดแล้วบอกว่าชวนกินสลัดกันบนห้องปะค่ะผลไม้ไม่เอาเลยสิคะ
ครับ อ่า
เชิญเลยค่ะ
ครับ ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะล้างรอหรือยัง ล็อกเลยนะฉันล็อกเลยอันนี้เป็นแบบว่าพาผู้ชายขึ้นห้องครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะปกติไม่เคยทำแบบนี้เลย
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ มาถึงห้องแล้วตากล้องมาดูใกล้ๆดูหน้าเขาใกล้ๆเหมือนโตโน่ป่ะ
ครับ ไม่น่าเหมือนนะครับ
ดีดี
ดีไหมปีนี้อายุเท่าไหร่คะน่ะ
อ่าสามสิบสี่ครับผม
สามสี่
ครับ
ถือว่าได้นะผู้ชายแบบเนี้ยแล้วปกตินอกจากเออทำผลไม้แล้วมีทำอะไรอื่นอีกไหมคะพี่
อ่ามีทำน้ำสลัดด้วยครับ เป็นน้ำสลัดเพื่อสุขภาพ
อืม อร่อยไหม
อ่าน้ำสลัดหรืออะไรครับ
<laughs>
น้ำสลัดอร่อยแน่นอนครับ เพราะว่ามีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ครับ
ที่ไหนบ้างคะ
เดอะมอลล์ เซ็นทรัล ฟู้ดแลนด์ เลมอนฟาร์ม โลตัส
คุณพระยี่ห้ออะไรอันนี้ยี่ห้ออะไร
ครับผม เอส เอฟ พี ครับผม
เอส เอฟ พี
ใช่ครับ
อ๋อนี่ของพี่เองด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนตากล้องยี่ห้อคุณคุณไหม
ใช่
เรามีในตู้เย็นไหม
ใช่
<laughs> ในชีวิตเนี้ยเคยมีกระเทยมาจีบปะ
โอ้ยบ่อยครับสงกรานต์นี่เลิกพูดเลยครับ
ใช่ไหม
สงกรานต์นี่ประจำ
หรอ
ครับว่าบางทีแบบไปเล่นสงกรานต์เล็กๆน้อยๆบ้างแบบเราสมัยเด็กๆก็ต้องมีบ้างไปเดินเข้าสวนเข้าสารนี่โอ้โดนประจำเลย
อืมอืม คือบุคลิกเขาอะเทสมากได้มากแม่สาวๆในสเปคต้องเป็นประมาณไหน
อ่าจริงๆแล้วผมก็สเปคไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับเขาสวยหมวยอึมธรรมดาครับ
กระเทยได้ไหมกระเทยได้ไหม
อ่าต้องลองดูฮะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนเซ็กซี่ไหมคะ
จริงๆผมเป็นคนเฮฮา อาจจะมีบางคนที่เคยคุยกันเขาบอกว่าอาจจะแบบเรามีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราเป็นคนเฮฮา
อืม จุดเริ่มต้นอะไรที่ทำให้เราแบบมาทำน้ำสลัดมาทำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนกินน้ำสลัดคืออยากจะผอมใช่ไหมครับ
ใช่
อยากกินผักอยากดูแลหุ่น แต่น้ำสลัดก็แบบไขมันเยอะๆเยอะก็ยังกินแล้วก็ยังเป็นเวสอยู่ยังแบบเหมือนไม่ดีต่อสุขภาพผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ทำน้ำสลัดที่มันดีต่อสุขภาพจริงๆขึ้นมา
อ่าฮะ อืม ค่ะ อืมปกติแล้วกินน้ำสลัดของพี่เขาอยู่แล้วอะแล้วพอรู้ว่าแบบเจ้าของเขาหล่อขนาดเนี้ยถ้าอยากเอาน้ำสลัดมาราดตัวแล้วกิน
ครับ
นอกจากผลไม้พวกนี้มีอะไรอีกป่ะที่อั้มไม่ได้สั่งมา
ก็จะมีทับทิมอินเดียนะอะโวคาโดครับ
ค่ะ
ส้มสาลี่ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่พี่ควรมี
ฮะ
กล้วย
อ่ากล้วยเหรอครับ
<laughs> พี่ควรมีกล้วยอะคือพอพี่ไม่มีกล้วยแล้วอั้มรู้สึกแบบมันไม่ใช่อ่ะ
ผมผมมีกล้วยฮะ
ไหนคะเอามาเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ครับมีมีมีกล้วยครับมีกล้วยมีกล้วยพก
<laughs> ไหนคะ
มีกล้วยพกมานะฮะเผื่อไว้
เหมือนเขารู้ใจฉันนะ
แต่นี่เป็นกล้วยไซส์เล็กนะฮะ
บ้านี่เล็กหรอ
นี่ไซส์เล็กครับนี่ไซส์เล็กครับ
ข้อดีของพี่แจนคืออะไร
ถ้าเกิดเหมือนแบบว่าสมัยก่อนก็จะพูดยาวใหญ่ใส่มากคงไม่ใช่ อันนี้สมัยก่อนถ้าเป็นเพื่อนกันพูดเล่นนะฮะเอาเป็น
อืมจริงก็ได้เอาไม่ถือ
เป็นคนจริงใจมีอะไรเราก็พูดตรงๆอ่าส่วนใหญ่ก็จะตรงอย่างเดียวครับเจอที่ไหนก็วิ่งเข้าไปเริ่มเข้าไปใส่เลยอะไรเงี้ยเอาไม่ใช่ครับ
ตรงๆไหมหรือว่าเอียง ถ้าสมมติว่าเจอคนคนหนึ่งมาสวยมาก
ครับ
มาหลอกให้จีบมาหลอกให้หลง
ครับ
แล้วสรุปแล้วเขาเนี่ยเป็นกระเทยแล้วเราก็รักไปแล้วอะเราจะทำยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ก็ต้องตามน้ำแหละครับเพราะว่าความรักมันไม่ได้บอกว่าต้องเป็นเพศไหนเพศไหนนะครับถ้าเกิดรักไปแล้วก็ก็ต้องตามนั้นแหละ
ดี
ฮะ
ทำการบ้านมาดีมาก นี่จะบอกว่าเดี๋ยวหาว่าโกหกมีจริงๆน้ำสลัดอยู่ตรงนี้
ครับ
เห็นไหมคะ
เห็นครับผมโอ้ยหลายขวดเลย
เอานี้พี่แจนทำสลัดอะไรให้กินคะ
เอาเป็นสลัดผลไม้แล้วกันครับเพราะว่าวันกี้เพิ่งเอาผลไม้มานะครับก็น่าจะเป็นแอปเปิลสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นบลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ ไหนพูดใหม่สิมองกล้องแล้วพูดใหม่
สตรอเบอรี่
นี่ปกติทำอาหารเป็นไหมคะ
<laughs> ก็ทำเป็นบ้างครับก็แต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาทำสักเท่าไหร่เพราะว่าก็ทำงานค่อนข้างกลับมาเย็นแล้วครับ
ดีจังเลยอ่ะเป็นคนแบบว่าขยันเอาการเอางาน
เอาอะไรนะครับอีกที
เอาการเอางานชอบเอาไหมคะ
เอาครับเอา
พี่แจนจบมาจากที่ไหนคะเนี่ย
เอแบคครับแล้วก็ไปต่อโทที่อเมริกา
อุ้ยเป็นผู้ชายหัวนอกด้วย
ครับ ก็จะมีความใหญ่จากเมืองนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหมายถึงว่า
โอ้ย
ตัวใหญ่จากที่นู่นมาเพราะเราสารอาหารที่นู่นดีฮะ
คือเมื่อกี้พอฟังทัศนคติเขาเวลาเขาพูดเกี่ยวกับเพศที่สามแล้วรู้เลยว่าเป็นแบบคนยุคใหม่เนาะที่แบบว่ามีความ open mind ในมุมมองอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกัน
ครับ
เนาะที่นู่นกับที่นี่แตกต่างกันยังไงคะพี่
ค่อนข้างชัดเจนเลยครับเพราะว่าอยู่ที่นู่นเนี่ยเขาเปิดมากๆเลยเขามีเป็น street ของเขาเลยว่าเป็นแบบ street เพศที่สามที่เขามา hang out กันเที่ยวกันแล้วผมก็ตอนไปอยู่ที่นู่นผมก็คือเรียนด้วยทำงานด้วยพอเรียนด้วยทำงานด้วยผมก็เลยตรงที่ผมทำงานเนี่ยมันอยู่ใน
อื ม อ๋อ
street นั้นพอดี
ค่ะ
ก็จะมีอย่างเงี้ยเยอะพอสมควรที่
ทำงานอะไรคะ
ก็เป็นเหมือนเป็น wait นะครับก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารอะไรเงี้ยครับ
อ๋อล้างจองล้างจานทีนี้อยู่กี่ปีคะพี่
ใช่ครับ อยู่ประมาณสองปีครับ
อยู่สองปีก็พูดภาษาอังกฤษเก่งเลย
ก็พอพูดได้ฮะ
เนี่ยอั้มอยู่เมืองไทยอั้มก็พยายามพูดภาษาอังกฤษอยู่นะ
ครับ
เพราะว่านาเจอฝรั่งอ่ะชอบมาแบบมาล่อซื้ออ่ะ
อืม
แบบ
เราไปล่อเขาหรือเขามาล่อ
แล้วเพื่อนก็คือมีน้ำใจเวลาเวลาเจอฝรั่งอย่างเงี้ยเพื่อนก็เรียกเลย
ครับ
Lady Boy five hundred อย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อมีมีราคาครบเลย
เออ
one stop service เลยใช่ไหม
one stop service ก็คือ Lady Boy five hundred พี่รู้ไหมว่าการที่อั้มเออมีตังค์มาซื้อผลไม้ซื้ออะไรเนี่ยคืออั้มก็
เอใช่เหรอ
พูดได้ไหมพี่จี้ ไม่ได้เนาะ
<laughs>
ไม่ได้ค่ะ อันนี้ค่ะอั้มกินน้ำสลัดจริงๆเนาะ เอส เอฟ พีอั้มอยากรู้ว่าจุดเด่นของมันคืออะไรคะพี่
ครับ ศูนย์คอเลสเตอรอลนะครับศูนย์น้ำตาล low fat ใช้ canola oil ในการทำเป็นน้ำมันที่มีไขมันต่ำคนที่เป็นเบาหวานกินน้ำตาลไม่ได้ก็สามารถกินของเราได้
รสไหนขายดีสุดรสอะไรคะ
มี อ่า เอมองไม่ใช่ขวดน้ำสลัดเลยก็จริงๆก็จะเป็น original ครับเราไม่ใส่มายองเนสไม่ใส่ไข่ไม่ใส่อะไรเลยก็คือไม่ขายละไม่ใช่
เดี๋ยว ดีมากเลยให้ดูกล้ามแขน โหดูดิ เบ่งกล้ามหน่อยได้ไหมคะเบ่งกล้าม
พอมีบ้างครับ
เสี่ยวท้องน้อยอ่ะ
ระวังจุกนะฮะ
เรียบร้อยแล้วนี่คือพี่แจนหั่นให้นะคะ คือดีมากเลยอ่ะ อันนี้มีมันต้มด้วยนะคุณ
ใช่ครับ
มันต้มเป็นมันหวานนะคะพี่แจนหั่นเป็นไหมคะ
ใช่ครับมัน อ่าหั่นเป็นครับ
อ่าโอเค อันนี้ถือว่าเป็นไซส์เล็กเหรอ
ต้อง ใช่ครับถือว่าไซส์เลยครับ
กะประมาณได้ไหมประมาณห้าสี่หรือห้าหก
เอ่อน่าจะประมาณห้าแปดฮะ อันนี้เล็กแล้ว
ความความฝรั่งอะเนาะเออแล้วก็ต้องให้เขาแหละจริงเออต้องถามพี่แจนนะ คือมีความรู้สึกว่าคนอะชอบพูดว่าเราเกิดมาเป็นเพศที่สามเนี่ยอยู่ในเมืองไทยอะดีที่สุดแล้ว
จริงๆแล้วตัวผมผมนะครับอยู่ที่เราเรา happy อยู่กับที่จุดไหน
อืม
เรามีความสุขจุดไหนมากสุดเราอยู่ตรงนั้นผมว่า happy ที่สุดเพราะว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกมันแล้วแต่มุมมองคนว่าถ้าอยู่เมืองไทยตอนนี้ผมมองว่าการยอมรับของคนสมัยใหม่เนี่ยกับเพศที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นเยอะมากๆ
อืม ดีขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
เห็นต่างประเทศเขามีแบบว่าเวลาเจอกระเทยหรือว่าเจอเกย์อะไรเงี้ย มีแบบลุมทุบตีลุมต่อยทำร้ายแล้วก็กฎหมายก็แบบเหมือน ไม่ค่อยช่วยเหลือป้าเหมือนเพราะอะไรพี่
ใช่ครับ อันนี้เท่าที่ผมเท่าที่ผมอ่านข่าวมาหรือพอได้รู้มาบ้างคือด้วยความที่เหมือนเหมือนเหมือนการเหยียดสัญชาตินะครับเหมือนว่าเฉียดผิวขาวกับผิวดำในอเมริกาก็ยังมีอยู่บ้าง
อ่า อ่า อืมเพศที่สามก็เหมือนกัน
ใช่ครับก็เหมือนกันเพราะอย่างไปอเมริกาเนี่ยอ่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนเอเชีย
อ่าฮะ
ก็โดนเหยียดบ้างครับ
แกถ้าสมมติว่าฉันไปอยู่ต่างประเทศอะทางรอดที่ฉันต้องรอดได้ก็คือแต่งงาน หาสามีฝรั่งพี่แจนมีเพื่อนเป็นเพศที่สามเยอะไหม
มีมีบ้างครับมีบ้างแต่ไม่เยอะ
ประมาณกี่คน
น่าจะประมาณสี่ห้าคนครับ
กินยัง
อ่าเขากินผมหรือผมกินเขา
<laughs> ชีวิตนี้ไม่เคยกินหรอ
<laughs> ยังยังยังไม่เคยกินฮะ
ต้องลองพี่แจน
กลัวไปแล้วกลับไม่ได้
โอ้โหเอาเดี๋ยวก่อนเจ้าของร้านไม่ได้บอกเหรอเมื่อกี้
ว่า
ว่าคือคนที่มาออกกระเทยรีวิวก็คือต้องกินกระเทยเจ้าของรายการหมดเลยนะ
อ่าเอาไม่ได้บอกตั้งแต่แรกฮะ ไม่ได้เตรียมใจมาขนาดนั้น
<laughs>
Okay. Yeah.
เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือสลัดน่ากินไหม ครบเครื่องมากเลยอ่ะผู้ชายคนเนี้ยแกแล้วคือถ้าสมมติว่ากินไปแล้วน้ำสลัดไม่พอ refill
อ่า
<laughs> refill นี่
อ่า
refill นี่ อย่าคิดทะลึ่ง อืมแก ฉันคิดไม่ดีเลย ไม่ได้กินแค่ผลไม้นะวันเนี้ย สุดท้ายแล้วให้พี่แจนฝากฝากหน่อย
ก็อยากจะฝากอ่าตัวผลไม้นำเข้านะครับจัมโบ้ฟรุตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ดัมโบ้ฟูด
ขออีกที ขอฝากอ่าตัวผลไม้นำเข้าดัมโบ้ฟรุตด้วยนะครับแล้วก็ตัวน้ำสลัด sfp นะครับที่มีวางขายตามสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ
คนดู เอส เอ็ม เอส มา
ครับ
ถามว่าใหญ่ไหม
อะไรใหญ่ฮะ
หมายถึงตัวพี่พี่คิดว่าตัวพี่ใหญ่ไหม
อ๋อ ก็ใหญ่ฮะ
เอ้ย
หยอกครับหยอกจริงๆไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
ผลไม้ที่พี่ชอบชอบกินอะไรที่สุด
แอปเปิล
ตอนกินแอปเปิลครั้งแรกอะอายุเท่าไหร่อะ
อ๋อกินแอปเปิลครั้งแรกน่าจะมาสักมปลายฮะ โดนแอปเปิลกินครับไม่ใช่กินแอปเปิล
แรง เราเคี้ยวเป็นเลยปะหรือว่าเราแบบเหมือนเด็กเพิ่งหัดกิน
อ๋อน่าจะเพิ่งเริ่มหัดกินนะฮะเพราะว่าก็น่าจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นเพราะว่าแอปเปิลจะกินเราซะมากกว่า ผมไม่เคยเห็นแอปเปิลมีชีวิตขนาดนี้มาก่อน
โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแบบคันๆน่ะ อยู่ห้องเราก็คันได้นะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel ด้วยของกระเทยรีวิว คลิกไปเลยค่ะคำว่ากระเทยรีวิวนะคะ เรามีคลิปอัปเดตทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
บ๊ายบายค่ะ